ฐานเงินเดือน 18,000ตามหาคอนโดที่มีครบทุกอย่างต้องที่นี่เลย จะทำงานเอกชนหรือรับราชการก็เป็นเจ้าของคอนโดที่นี่ได้ ลุมพินีประชาชื่นพงเพชร 2 ทำเลสะดวกสุดๆ ใกล้ทางด่วนใกล้เดอะมอลล์งามวงศ์วานและโรงพยาบาลเกษมราษฎร์แค่ 5 นาที สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบมาก มีทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำสวนหย่อม ระบบรักษาความปลอดภัยหนาแน่น ใช้คีย์การ์ดเข้าออกอาคารและล็อกชั้น ส่วนใครที่มีรถส่วนตัวที่นี่ก็มีอาคารจอดรถแยก อยู่ที่นี่ใช้ชีวิตง่าย เดินทางสะดวกไม่น่าเบื่อ กับห้องนี้ขนาด 26 ตารางเมตร รูปแบบ 1 ห้องนอน และมีโซนครัวที่ built-in เคาน์เตอร์ครัวมาให้เรียบร้อย มาพร้อมระเบียงขนาดกำลังดี และห้องนี้ก็มีประตู digital door lock ปลอดภัยหายห่วง ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ครบเซตจากแบรนด์ SB Design Square และ K Concept พิเศษมาก ๆ เลยแถมแอร์ให้ตั้ง 2 ตัวเลยนะ ใครเป็นเจ้าของห้องนี้บอกเลยว่าคุ้มมาก ๆ เพราะราคาห้องนี้อยู่แค่ล้านกลางๆ ผ่อนต่อเดือนแค่ 7 แบงค์เทา ใครกังวลเรื่องสินเชื่อก็ไม่ต้องกลัว เพราะเรามีทีมดูแลสินเชื่อให้ฟรีทุกขั้นตอน ใครสนใจก็รีบทักแชท Condostory มาได้นะ